พี่เชื่อว่าจริงพี่ต้องสาบาน
รักจริง ยกมือไหว้แล้ววิงวอนว่าจะรักการดาฟ้าเป็นพยาน
อย่าพาบนระวังคนที่บ้านหนู
ทำไม
จะอ่านไม่ทันตั้งตั
ลูกเมียพี่ไม่เคยมีไม่เชื่อไปสืบดูสิคนดีทูลหัว
ว แน่ใจที่พูดมานะว่าชัว
จริงๆ
รักคนมีเจ้าของน้องกลัว
พี่ไม่เคยคิดมัวอย่ากลัวเลยคนดี
จะเชื่อใจพี่ได้ กี่ปี
รักทูลหัวจนชั่วชีวิตเลิกลิเกคืนนี้ เข้าพิธีวิวาห์ เมียวดี ขอบใจมากนะ ที่เธอไม่รังเกียจพี่
พี่ชเวโบแต่ว่าฉันน่ะมีอาชีพขายผลไม้ที่รับได้เหรอจ๊ะ
จะฟังคำพี่ไว้ให้ดี นับแต่นี้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนก็ตามแต่ พี่ชเวโบผู้นี้ จะขอรักเมียวดีเพียงผู้เดียว จะขอรักเมียวดี ตราบชั่วฟ้าดินสลาย
กุหลาบจ๋ากุหลาบร้อนไหมจ๊ะ
อ้าวแตงโมจ้าเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊ผ่านไปผ่านมาเข้ามาทางนี้ก่อนจ้านี่
จ้า ส้มหวานๆนะจ๊ะชิมได้นะจ๊ะเข้ามาซื้อส้มฉันดีกว่า
40 บาทเองไม่ซื้อไม่ว่านะจ๊ะเข้ามาก่อนได้เลยจ้านี่ลำไยจ้าสวนเลย
เฮ้ย
อะไรของนิมเนี่ย
ขายกันมาเบาไม่ได้หรือไงวะเนี่ย
เอาขายของมันต้องใช้เสียงสิ
ใช่มันคนได้ยินนี่ยังไงอะ
ขอ เวลาสะเกิงมนง้อเมียหน่อยได้ไหมเมียงอนอยู่
โอ้โหง้อหลายรอบเหลือเกิน
โอ้โหจะมางอนอะไรกันวันนี้
ขอเวลาแป๊บเดียว
เอา
เจ็บคอไปหมด
กุหลาบงอนอะไรพี่
จะไม่ให้กุหลาบงอนได้ยังไงล่ะจ๊ะพี่สเกิงมนน่ะหึงผู้ชายทุกคนที่เข้ามาซื้อดาบเราทำดาบมากี่เล่มกี่เล่มขายไม่ได้สักเล่มแล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะพี่
พูดแล้วขึ้นเลย ถ้าผู้ชายพวกนั้นมาซื้อดาบพี่ไม่หึงหรอกแต่มันเข้ามาจีบกุหลาบเมียของพี่ พี่ยอมไม่ได้
พี่สเกิงมนนี่จะตีให้นะเราน่ะเป็นพ่อค้าแม่ค้าใครเขาเข้ามาซื้อเราก็ต้องขายทั้งนั้นแหละ
เธอเนี่ยเอาส้มมาให้ฉันกินหน่อยสิเจ็บคอ
ไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเอาอะไรกินล่ะพี่นี่ถ้าเกิดว่าพี่ยังหึงอยู่แบบนี้นะฉันหนีไปมีผัวใหม่จริงๆด้วย
ได้จ้ะ
อุ้ย
ครั้นถึงซึ่งตลาด เอ่ยดูกลาดกลุ่ม เสียงคนทุ่มเทียงกันเอิงเอิงเอ่ยอยู่วันไหว นอนริน ปิ่นประเทศเน เอ่ยสังเกตไป ช่างสวยแท้แลวิไล เอ่ย ไม่วางตา เพียงผิวเผินเมินพักเอิงเอิงเอยลักษณะ งามจังหวะ มารยาทเอิงเอิงเอยวาสนา อยากเป็นคู่เชยชม เอิงเอยให้สมยา เหมือนนางฟ้า จำแรงเอย แปลงลงมา
คกจ้าคกจ้า
แตงโม
ดาบจ้าดาบจ้า
คกจ้า คกหวานกรอบ
ส้มหวานหวาน
กล้วยน้ำว้าเราก็
อร่อยเลยจ้า
เฮ้ย
มีทั้งสุกและดิบมีเพี้ย
โคกหวานกรอบที่อะไร
ขอเดชะ
แถมให้อีกต่างหาก
หวานได้หวานได้หวาน กินได้
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ช่วยกันซื้อหน่อยจ้า
ที่อื่นเยอะแยะทำไมไม่
ดาบมีดจ้ามีดจ้าดาบจ้า
ราชดำเนินเสด็จไปนี่พระองค์มาที่อะไรแถวนี้พระองค์พระเจ้าค่ะ
ที่นี่
วุ่นวายบ้านนอกบ้านนอก
เจ้าไม่ใช่หรือ
มีดจ้ามีดจ้าคมๆเลยจ้า
เป็นคนบอก ว่ามีดาบดีอยู่ที่นี่
ทำจากเหล็กดีจ้า
เราก็ตามคำที่ท่านบอกมา หวังว่าท่าน จะหาดาบดีมาคู่บุญบารมีของข้าได้ถ้าเจ้าอยากได้อะไรทองเท่าลูกฟักหนักเท่าลูกแฟงข้าจะบันดาลดลให้กับเจ้า
จริงหรือเปล่าพี่คะ
จริง
งั้นเดี๋ยว
แต่พระองค์พระเจ้าค่ะคือว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ในเมืองอันตรายเดี๋ยวกระหม่อมไปดูให้เรียบร้อยไปตรวจเรียบร้อยถ้าเกิดว่าสะดวกแล้วเดี๋ยวพระองค์เชิญเสด็จเข้าไปนะพระเจ้าค่ะ
ตกลง
ไปรอตรงนู้นหมดหน้าที่แล้วไป มานี่
เอาไงดี
ตลาดนะ
ตลาด
มีขายป่ะ
มีดิ
ดาบจ้าดาบร้อนๆจ้า
ข้าเข้าไปดู
คกจ้าคกจ้าคกหวานกรอบอร่อยจ้าคกจ้า
ร้านนี้ก่อนเลยร้านนี้ก่อนเลย มานี่มานี่เฮ้ย
ไม่ได้ชื่อเฮ้ยจ้าชื่อหม่องจ้า
พี่จ๋าช่วยซื้อส้มหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อชื่อมอง มอง
ครับ
ทำอะไร
ขายคกครับ
ขายโคก
หวานกรอบอร่อยมากเลยครับผม
โคกบ้านมึงกินได้เหรอ
ยอป่ะ ใช่ยอป่ะ
นี่เดี๋ยวค่อยย้อนถามเรื่องครกเนี่ยครกใครมันกินได้เหรอ
ทำไมอ่ะ กินได้ครกของผมกินได้ครกที่อื่นกินไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โถไม่เชื่อลองชิมได้เลยครับ
ขายยังไงขายยังไง
โอ้โหขายแบบธรรมดาเอาตังมาเอาครกไปง่ายๆ
ธรรมดาไง รู้แล้วเท่าไหร่มันเท่าไหร่
ฮะ
มันเท่าไหร่
ผมขายแยกครับ
ขายแยกยังไง
ถ้าซื้อครกอย่างเดียว
เออ
700ครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดสากด้วย
ถ้าสากอย่างเดียว
อ่ะ
600ครับแต่ถ้าซื้อ2อย่างรวมกันผมขาย150ครับ
แล้วถ้าเกิด เฮ้ย
เฮ้ย
งั้นก็เอาสองอย่างรวมกันดิ
เอา2อย่างรวมกันไม่ได้ครับผมขายแยกครับ
เอางานลงกันเลย
อ้าว แต่ขายแยก
ใช่ครับ
อะไรนุ่นขายอะไร
อ๋อพูดมันพูดไม่ได้ครับมันเป็นใบมันขายไข่ครับ
เป็นใบ
ใช่ครับ
โอ้ยหัวมอนไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยอารามแท้
น่าสงสาร
เอางี้เป็นใบ
เป็นใบครับ
พอดีเลยสงสารคนใบเป็นใบใช่ไหมเอาไป
เอาจริงเหรอ
3,000 ไปซื้อขนมเอา เออชอบคนใบแล้วมึงอะ
อะไร
ไม่ทันแล้วมึงพูดได้
ครับ จะซื้อไหมครับโคกอะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวดูได้ดู
ดาบจ้า
ดับมัน
ดาบเหล็กดีนะจ๊ะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไง
อะไรอะ โอ้ไม่เอาไม่เอาดาบไม่เอาไม่เอากลัวหวาดเสียวกลัวเลือด
ส้มไหมจ๊ะ
ฮะ
ผลไม้
ส้ม
นี่
จ้า
หวานหวานเลยจ้า
ดีกว่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
มาจังเนมาแล้ว
ส้มหวานหวานเลยนะจ๊ะชิมได้นะจ๊ะ
มาแล้ว มาก่อนได้ก่อนมาจ้าได้จ้าแหกมาแล้วแดงปัดเลยจ้
ชิมก่อนได้นะจ๊ะ
เฮ้ยอย่าเข้าไป
า
มีงูกองกอยด้วยเห็น
เปิดออกมารับรองว่าแดงจ้ะ
แม่ค้า
ฮะ
ถ้าไม่แดงคืน
แม่ค้า
แม่ค้าหรือเมียงูเอาให้ดีเมียงูเปล่า
เงิน
แม่น่าจะเป็นแม่ค้า
บอกเลยนะจ๊ะว่าแดงจะเปิด
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมส้มก่อนได้จ้ะ
มาเนี่ยของแม่ค้านี่แดงมากเลยจ้ามาซื้อตรงนี้เลยจ้าอุ้ยงอมสวยมากเลยกล้วยนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ดูฝั่งนู้น
ลำไยจ้า
อะไรอ่ะ
ชิมก่อน
ชิมเหรอ
มานี่มานี่เหอะเจ๊ซื้อก่อนได้นะไม่ซื้อ
เป็นไง
อร่อยไม่เชื่อลองกิน
ไม่ว่านะติดได้ติดได้นะเจ๊ถ้าไม่ซื้อไม่ว่านะติดได้เจ๊
นี่
เจ๊เอาอะไร
ประธานโทษ
ฮะ
มึงคุยกับใครอะ
คุยกับเจ๊เจ๊เอาอะไรจ้าแตงโมเหรอจ๊ะ
ไหนเจ๊
อ๋อขอบคุณค่ะเอาจ้า
เดี๋ยวคอแห้ง
เค็มจริงเนาะส้มจริงเนาะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อะไร
ขายอะไรครับ
คกจ้าคกจ้าคก
มีดดาบ มีดจ้า
คกจ้า
เสียงเบาๆหน่อยสิฝั่งนู้นเขาขายของอยู่
ห่างจากผู้ชายเลย
ก็ฉันรู้แล้วไงก็จะขายของแล้วจะไปคุยกันก็ไปคุยกันที่บ้านสิ
จะโดน
เดี๋ยวไปคุยกันก่อนไหมค่อยมาขาย
กูรู้เลย
อ๋อไม่มีอะไรจ้ะเป็นเพื่อนกันคนข้างบ้าน
นี่ เพื่อนกันนะ
อ๋อเหรอ
เพื่อนกันจ้ะ
แล้ว
นี่ซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้ไหม
เอาซื้อได้จ้ะแต่ว่าจะซื้ออะไรดีล่ะจ๊ะแหมพ่อหนุ่มพ่อลูกงามแหม
อ๋อซื้อได้
แหมแต่หนูนี่แต่งตัวเหมือนยามบกรถเลยนะจ๊ะ
แล้วเธอจะซื้ออะไรล่ะจ๊ะวันนี้ซื้ออะไรดีล่ะจ๊ะ
เอานี่ก่อน
คกจ้าคกจ้า
เอา ไม่เอาคกไม่เอาแล้วจะซื้อผลไม้
เดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะเดี๋ยวค่อยกลับไปดูใจเย็นใจเย็น
เอาอะไรแตงโมไหมจ๊ะ
อร่อยไหม
แตงโมที่นี่เปิดมาแล้วแดงทุกช็อตเลยจ้ะ
จริงหรือเปล่า
จริงจ้ะ
หวานไหม
หวานกลมกรอบบ๊อบเลยจ้ะ
เอา
บวบเลยจ้ะ
บวบเลยเหรอ
บวบจ้ะ
ชอบอะไรบวบ
โอ้ยรู้อยู่แล้วแหละว่าชอบ
เอางี้แล้วกันถือว่าอุดหนุนประเดิมแล้วกัน ขอสักโล
ขอสักโลนึงเหรอจ๊ะ
สักโลนึง
ได้จ้ะเดี๋ยวชั่งให้นะจ๊ะ1 โล เป็นไงบ้าง1 โล 1 โลจ้ะ มองอะไรจ๊ะ
ไหน
เนี่ยจ้ะ1 โล
1 โลเหรอ
เออ
มันเกิน
มันเกิน เอามันเกินไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉัน
ผมเอาโลเดียว
เอาแค่โลเดียวแต่มันเกินได้จ้ะ
โลเดียว
โลนึกนะ
โกงเนี่ยโกงแล้ว โกงฉันเหรอฉันจะเป็นทหารเจ้านะ
ไม่ใช่โลโลไหนอะ
ก่อนนี้มันไม่ถึง1 โลเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
รอแป๊บนึงจ้ะ อ่ะโลหนึ่งพอดีเป๊ะเลยจ้ะ
นอกจากไม่อนามัยยังสกปรกด้วย
โลหนึ่งพอดีเป๊ะเลย
ไหนลองดูนี่หวานจริงไหม
ไม่เป็นไรกินได้เลยอิ่มแล้วเมื่อกี้กินส้มมาอิ่มพอดีเลย
เอาไหมคะ
เอาจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวฝากไว้
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะจ๊ะเอาอะไรจ๊ะ
อยากได้กล้วย
กล้วยหวีละ30จ้ะ
อันนี้กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้าจ้ะ
กล้วยน้ำว้า
จ้า
ไม่เอาอยากกินกล้วยแขก
น่าจะหวาน
กล้วยแขกให้พ่อมึงทอดเนี่ยค่ะกล้วยแขก
เอากล้วยน้ำว้าก็ได้
เอาเท่าไหร่
ขายยังไงอะ
ขายหวีละ30
โอ้ยพี่เอาครึ่งหวีพอ
ครึ่งหวีจ้ะได้จ้า
แบ่งให้เรียบร้อยแบ่งให้เรียบร้อย
เอาไปกินไม่หมดจะเอาไปบวชชีด้วย เอาไปบวชชีเสร็จยังจ้า
นี่จ้ะครึ่งหวี
ว้าย อ้าวทำไมหนูหั่นกล้วยอย่างเงี้ยจ้า
เอาที่ตลาดเขาขายอย่างงี้ค่ะเนี่ยครึ่งหวีของพี่จ้ะ
เอาเหรอ อ้าวงั้นพี่ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพี่มาเอานะจ๊ะ
โอเคจ้ะนี่ครึ่งหวีกลับมาเอาด้วยนะ
จ้ะ
แตงโมก็กลับมากินได้ล่ะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ
เป็นเช่นไรบ้าง
คือว่าข้างในปกติดีพระเจ้าค่ะพระองค์เข้าไปทอดพระเนตรได้เลย
เห็นดาบดีบ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยจะไม่เห็นแต่เมียงูพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวฉันเข้าไป
ดาบจ้าดาบ
ครับ
ดาบทำจากเหล็ก
โคกจ้าโคกจ้า
ด้วยความร้อน1,000
โคกจ้าโคก
ทำจากแม่แบบทันดีจ้านี่จ้ะ
โคกจ้า
นี่ดาบอะไรกัน
ช่างจ้ะนาย
โมดีเจนี่
ดาบนี่ออกแบบใช้ได้
ครับนาย
น่าจะมีแม่แบบที่ดี
ใช่ครับ
เล่มละ1ช่างเท่านั้นจ้ะนาย
แต่ยังไม่ใช่แบบที่ฉันต้องการ
อ๋อ
ต้องการต้นแบบของดาบเล่มนี้พอจะมีรู้จักบ้างไหม
อ๋อไม่รู้จักหรอกจ้ะขายแค่นี้จ้ะ <laughs> ขอดาบนะจ้ะ ดาบ
เอาครบไหมจ๊ะ
ดาบ
หวานกรอบอร่อยมากเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อตอนกลับ
ได้จ้ะ
ตอนนี้มาหาดาบดีก่อน
ได้ครับพี่ชายครับได้ครับ
ไอคนนั้นอมอะไรไว้ในปากหรือเปล่า
ไม่ได้ครับมันเป็นใบครับพูดไม่ได้
ปากพระร่วงเหรอ
เป็นใบครับเป็นใบครับ
เป็นใบครับพูดไม่ได้ครับ
ดาบจ้า
ผลไม้จ้าผลไม้ซื้อก่อนได้จ้า
เดี๋ยวไปซื้อนะแม่
ถ้าไม่มีตังค์เอาไปก่อนจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจ่าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอา
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวซื้อตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาตรงนู้น
เอาอะไรพูดดีๆนะ
เอาผลไม้ไง
ดาบไหมจ้า
ใจเย็นๆ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จะขายของจ้ะ
แม่ค้า
จ้า
การที่จะขายของ เหตุไฉนใหญ่เล่า จึงก้มหน้าเช่นนี้ ไม่มองลูกค้าที่จะมาซื้อของ
พอดีว่า ขายดาบดูดาบดีกว่านะจ๊ะอย่ามามองหน้าแม่ค้าเลยจ้า
เอาอย่างนี้ดีกว่า ดาบทุกดาบที่ฉันเห็นสวยดี ถ้าแม่ค้าเงยหน้ามามองฉันแล้วก็ ฉันจะเหมาดาบทุกดาบของแม่ค้าเลย
จริงเหรอจ๊ะ
ดาบจ้าดาบจ้า ดาบจ้า
คกจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คกจ้า
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
คกคก
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เข้าที่เข้าที่ ไปไป
ตกใจ นึกว่าโดนทรงเจ้า
อย่า นั่งเฉย
เธอช่างสวยจัด มหัศจรรย์โดยที่ ไม่ทันรู้จัก
ดาบจ้าดาบจ้า
คกจ้าคกจ้า
ดาบจ้า
เออแล้วดูแล้วเดี๋ยวดาบเข้าไปก่อน
ที่เป็นใครกัน
เจ้าเขาส่งมาเนี่ยเขาไปนั่งนู่น
จ้า
ดาบ จ้า
เธอช่างสวยจัด มหัศจรรย์ โดยที่ไม่ทันรู้จัก หัวใจตะเลิด เกิดรัก ให้ใจ ประจักษ์ ชัดแจ้ง เสมือนบุพเพ นำพา โอแม่ การดา หน้าสัมผัส เหมือนอุ่นไอ ใส สะอาด ไม่ต้อง คิดตัดเงอตกแต่ง พระเนตรส่อง มองสวน ประดุจเหมือนทวน ทิ่มแทง
เหมือน พายุ วิปโยค เมื่อลม บอก สะบัด เหมือนถูกบอม ที่ปมสวัสดเหมือนต้นไม้ ลมพัด ไม่แหว่ง หัวใจของสาวเสียวแป ลบกุหลาบต้องแอบซ่อนอายได้ฟัง คำชม คารมชาย มิอาจมันยาย ต่อแยง เขามาซ่อนเร้น เว้นวัก ฉันกลัว เกิดรัก ระแวง
เสียงดีจังเลยหน้าเป็นหมอทำขวัญนะ
มาเอาผลไม้ไปกินก่อนจ้ะเจ๊มานี่ก่อนอย่าเพิ่งเดิน นี่ผลไม้
หัวใจร้อนรุ่มตะเลิดเหมือนถูกระเบิด อกแบะโอ๊ย
อะไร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 ของมึงเนี่ย
ตีกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นไรเนี่ย
รถไม่ดีเว้ย
แล้วมาถีบกูทำไมเนี่ย อ้าวโธ่
ในหนุ่มผู้นี
ดูดาบก่อนจ้ะไม่มีอะไรหรอ้กจ้ะ
ขอชี้แนะ
ดาบสวยดีนะ
จ้ะ
อย่ามาค่อนแคะ
สวยและงามมาก
หัวแข็ง เขาว่า จงอางห่วงไข่ อีกทั้ง ไก่ ห่วงคน ไอ้พวกเจ้าชู้ กูต้องชน ให้มันปีปน เป็นแป้ง เฮ้ย
อะไรเดี๋ยว ถ้ามึงถีบกูทีกูตีหัวแบะเลยนะ
ดาบเล่มนี้งาม
หาแต่เรื่อง
อีกหลายเล่มเลยนะจ๊ะ
นี่คือสุดที่รัก กุราบ เจ้าจง ฟังสับ กระแส ของแค่กระแบะมือแบ อย่ามา แย่แส เสแสง พระศุกร์มาเข้า พระเสาร์มาซ้ำ เดี๋ยวหัว ดำดำ จะแดง เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นนั่งก่อนโอ้แล้วไปเตะทำไมเราก็รู้ว่ามันแข็ง
ดูดาบก่อนนะจ๊ะ
เจ็บเลย
ใจเย็นๆสิ
ดาบทุกดาบ ล้วนมีคุณค่า แต่ที่สะดุดตาข้า นั่นก็คือดาบเล่มนี้ นี่แหละ สิ่งที่ฉันตามหา ดาบเหล็กน้ำพี สีปีกมาแรงทับ แม่ค้า
จ้ะ
แม่ค้าชื่ออะไร
ฉันชื่อกุหลาบจ้ะ
ดาบของแม่ค้าสวยทุกดาบ แต่ที่ข้าพเจ้าชอบ นั่นก็คือดาบเล่มนี้ แม่ค้าขายให้ฉันได้ไหม
ขอโทษนะจ๊ะ คือว่าดาบเล่มนี้ เป็นดาบที่พ่อของกุหลาบให้ไว้ กุหลาบคงขายให้ไม่ได้ เพราะว่ากุหลาบรักดาบเล่มนี้เท่าชีวิตของกุหลาบเลยล่ะจ้ะ
ดาบเล่มนี้มีคุณค่าทางจิตใจของกุหลาบ และถ้าข้าพเจ้า แต่ถอดหัวใจซื้อดาบเล่มนี้ล่ะ
กูไม่ขาย เก็บไว้ เก็บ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  พวกมึงไม่ต้องขายเลยกลับบ้านให้หมดเลย
เก็บอะไรอะผลไม้ขายดีอยู่เลยเจ๊วันนี้อย่าเพิ่งซื้อ
ลมไม่ดีเว้ย กลับเว้ยกลับเว้ย
ไอ้หนุ่มเจ้าเอ๋ย
มีเรื่องแล้วเจ๊กลับไปก่อนเลยไม่ขายแล้ว
เสียงดังเอะอะโวยวายเช่นนี้ เจ้าเป็นใครกัน
ขายนามสเกิงมน ศิษย์แห่งสำนักตักขยี และดอกกุหลาบดอกนี้ มีเจ้าของแล้ว
งั้นเจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าข้านี้เป็นใคร จะขอแนะนำตัวให้เจ้าได้รู้จัก ข้าพเจ้า ให้นามว่าราชโอรสเวชชัยยัน
ขาพับเลยไงขาพับเลย
ขอเดชะ พระอาชญาโทษมีพลเกล้า กล้าหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่รู้ว่าพระองค์ท่านนั้นสูงด้วยยศ สูงด้วยศักดิ์ กล้าหม่อมฉันกราบประทานอภัย แต่เนื่องด้วยยามนี้ พระองค์ท่าน หวัง และคิด จะเอาอำนาจบาดใหญ่ มาลังแกราษฎรนะ
เอาเถิด กูชอบคนเฉดเช่นมึงยิ่งนัก ปากของมึงมันคม คารมของมึงมันจัด กูมาที่นี่ ไม่ได้คิดที่จะข่มขู่หรือรังแกคนผู้น้อย แต่เมื่อสักครู่ เจ้าบอกว่าเจ้า เป็นเจ้าของดอกกุหลาบดอกนี้ ก็คงเป็นบุญวาสนาของเจ้า และจงดูแลมันให้ดี แต่ถ้าหากวันหนึ่งวันใดแล้วก็ บุญวาสนาของเจ้าหมดไป ข้าพเจ้าเวชชัยยันผู้นี้ จะเด็ดดอกกุหลาบ ไปปักที่แจกันทอง แห่งม่านมันเร กลับทหาร
ใจเย็นเพื่อนโอ้โห
เจ้าเจออะไรวะ
ใจเย็นดิมึง
ไม่สนใจเว้ย
หาแต่เรื่องเลย
ยังไงเนี่ยพี่สะเกิงมน
โอ้โห
ไหนบอกว่าจะไม่หึงไง
เห็นไหม โอ้ย พี่บอกแล้วไง
ไม่ต้องขายซ่อนกิน
ว่าอย่าเงยหน้าเงยหน้าเป็นไงเป็นไง
เขาบอกว่าเขาจะเหมาเลยนะ
เป๊บ เป๊บ นี่ทำไมติดว่ากุหลาบนั่งตรงนี้พี่จะตามไป
แม้พอเลย
ฉะให้เลย
กลับบ้านไปเลยนะไม่ขายก็ไม่ขายแล้วกุหลาบจะเข้าไปในเมืองจะไปซื้อของ
กุหลาบจะเข้าไปทำไม พี่ใจคอไม่ค่อยดีเลยตอนเนี้ย
ก็กับข้าวในครัวน่ะมันหมดแล้วถ้าไม่ไปเย็นนี้พี่จะกินอะไรเดี๋ยวกุหลาบรีบไปแล้วรีบกลับไม่ต้องห่วง
พี่ไม่อยากให้กุหลาบไปไหนทั้งนั้นแหละ
กุหลาบพี่ไปด้วยเลย
นะจ๊ะ นะ
กุหลาบ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมึงกลับบ้านมามึงโดนแน่
พี่รัก และเป็นห่วงกุหลาบมาก เดินทาง
ไอ้ใบ
ไปกับกุหลาบฝาก
ไปไหนมาไหนระวังเนื้อระวังตัว
กลับบ้าน
ฉันรู้แล้วจ้ะ
ส่วนพี่จะรีบกลับบ้าน
นี่เธอฝากเก็บร้านฉัน
ดีนะ
ไปซักผ้าให้กุหลาบแล้วกันนะ
ให้หน่อยนะ
แล้วฉันจะถือ
จ๊ะ
ดีจ้ะ
ไปหมดไหมเนี่ย
ไปรีบมานะ
เฮ้ยพวกเรากลับเว้ย
ฝากเก็บร้านเซ้งต่อให้
กลับบ้านเลยไปกลับบ้านเลย
กลับบ้านดีๆนะ
หน่อยนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ฝากเก็บให้ทีนะ
ได้จ้ะ
อย่าขโมยนะเธอ
ได้จ้ะ
กลับบ้านเก็บของกลับบ้านเลย
ไปเว้ย
คำสั่งขององค์กษัตริย์ ไม่รู้ว่ามีองค์การหรือคิดอะไรให้เราเนี่ยมาเชิญตัวสาวกุหลาบแม่ค้าเมื่อกี้เข้าสู่เวียงวัง
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาอย่างไร
ยังไงฉันคิดไว้แล้ว ว่ากุหลาบเนี่ยต้องผ่านเส้นทางนี้อย่าลืมสิว่าหมู่บ้านนี้ฉันเคยอยู่มาก่อน
เพราะฉะนั้นรอเวลาถ้าเกิดสาวกุหลาบมาปุ๊บเชิญตัวไปที่วังเลย
ไม่ใช่ปัญหา
ไปเข้าที่
ไปเถอะพี่รีบซื้อจะได้รีบกลับบ้าน
กุหลาบ เมื่อกี้พี่ยังขายของได้อยู่เลยนะแตงโมพี่อะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
พี่สะเกิงมนนะสิ
แตงโมพี่ขายดีมากเลยกุหลาบแล้วมัน
มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เอาไปดิ
มาอะไรก็
มาแล้ว
มายังไหนอะ
มาทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้
มาแล้ว
ไหน
ไปรีบไปเนี่ยพี่สะเกิงมนก็รอเนี่ย
เลยอะ แล้วพี่ขาดทุนแล้วพี่จะทำยังไงอะพี่ขาดทุนนะกุหลาบ
เดี๋ยวก่อน
พยอ
แม่ค้ากุหลาบใช่ไหม
เจออีกแล้ว
มาก็ดีแล้ว มีราชองค์การ ของราชบุตรให้มาเชิญตัวแม่กุหลาบเข้าสู่เวียงวัง
ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้
กุหลาบ
เมื่อกี้ที่ตลาดนะพี่ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันน่ะมี แฟนอยู่แล้วนั่นคือพี่สะเกิงมนพี่จะมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็รู้ไง ถึงได้ทำแบบนี้เคยบอกแล้วไม่ใช่แล้วว่าจะกลับมา ฉันเคยแพ้แต่ครั้งนี้ฉันจะต้องชนะเป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์ไปกับพี่
เสียแรงนักที่พ่อเลี้ยงเอาไว้คนจะชั่วอย่างพี่สักวันจะต้องไม่ตายดี
เชิญดีๆ
ขอบคุณที่ชมแต่ตอนนี้พี่มีเวลาไปกับพี่
ไม่ได้หรอกไม่ไปหรอก
เชิญตัวดีๆถ้าเกิดเชิญตัวดีไม่ได้เพราะฉะนั้น
ไม่ไป
ลุย
พาตัวไป
พี่ต้องขยับ
กุหลาบอย่าเข้ามา
อย่าเข้าไปเลยคนชั่ว
อย่ามาเอาน้อง
จะบอกให้ปล่อยเลย
เธอก็ต้องไป
ไปกับพี่ ยังไงก็ต้องไปกับพี่
กุหลาบ
กุหลาบ เวน
ไอ้กุหลาบ ไป
เอาอย่างนี้
เอายังไง
เอากุหลาบหนีไปก่อน
ตามไปด้วย
ไป
โอ้ยรำคาญใส่แข้งใส่ขาจริงๆ
กุหลาบ อย่าไป นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง
กุหลาบ กุหลาบ
ไป ฉันไม่สนหรอกว่าสิ่งที่ฉันทำจะเป็นยังไง มันเป็นความสุขของฉันแค่นั้นก็พอ ส่วนเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง ฉันแอบชอบ แม่ค้าขายส้ม เดี๋ยวจะไปตามหาสิว่ารอนอยู่ที่ไหน